ถ้าดูดีคือ work life balance ของพี่เนี่ยมันหมายถึงว่าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและมีความสุขอยู่กับมัน ความสุขก็คือต้องเสร็จจะไฟยังไงต้องมีความเครียดบ้างแต่ความสุขก็คืออยากทำอะไรบางอย่างที่ตรงนั้นคือสุข
ครับ อืม
ระหว่างทางอาจจะบาดเจ็บสาหัสช่างหัวมันนั่นคือชีวิต
ครับ
สมัยก่อนเราเป็นโฮโมเซเปียนเราก็ต้องไปล่าสัตว์
อืม
เจอต้นไม้เกี่ยว เจอสัตว์กัดบาดเจ็บตรงระหว่างทางอยู่ดีคำว่า
ครับ อืม
work life balance ของพี่ก็คือเป็นคำว่า work life quality เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทำทุกอย่างให้มี quality ที่ดีพ
อืม
ี่ว่าสิ่งนี้สำคัญกว่า
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมแคน อติรุจนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ถอดด้ามใหม่จริงๆฮะ ชื่อรายการว่า Vision Talk นะครับของทางสยามรัฐออนไลน์ครับ ผมแคน อติรุจก็เป็นพิธีกรครับ รายการของเราแน่นอนเป็นรายการ Talk พูดคุยกันนะครับ ประเด็นมีหลากหลายเรื่องมากๆ แต่ว่าเราจะเน้นไปที่วิธีคิดมุมมองของความสำเร็จจากคนที่มีวิสัยทัศน์หลากหลายคนนะครับ และประเดิมเทปแรกวันนี้นะครับ พี่คุณพี่ท่านนี้เนี่ยคือผมเนี่ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลายนักมากๆครับ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักบริหาร เป็นนักนวัตกรรม เป็นนักการเมือง เป็นนักคิด เป็นนักขับเคลื่อนสังคม เป็นนักออกกำลังกาย เป็นนักลงทุน เป็น คือถ้าเกิดขออนุญาต เป็นแม่งทุกอย่างเลย วันนี้เราพูดคุยกันนะ ขอต้อนรับนะฮะพี่โจครับ คุณพงศ์พรหม ยามรัตน์นะครับ สวัสดีพี่โจครับ
สวัสดีครับ
เรื่องของการเป็นนักเรียนรู้ก่อนครับพี่ สิ่งหนึ่งที่พี่คิดมาตลอดคือต้องทำตัวให้โง่อยู่ตลอดเพื่อที่จะเรียนรู้สายใหม่ๆ พี่มีแนวคิดนี้ตั้งแต่ตอนประมาณอายุเท่าไหร่
จริงๆทำตัวให้โง่เนี่ยเป็นเพราะว่ารู้สึกตัวว่าโง่จริงตอนสัก ยี่สิบ กว่า อันนี้ขอขอพูดถึงสังคมไทยเนาะ
ครับ
เราเป็นสังคมที่คนพูดเยอะ ทุกคนอยากพูดหมดเลยในสภาทุกคนพูดหมดเลย
อืม ครับ
เอ่อพอพูดหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเกิดการต่อยอดน้อย หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราพบก็คือ library นะครับหรือ museum เนี่ยประเทศไทยมันน้อยมากเลย พอเราไปเรียนเมืองนอกเนี่ยเราพบว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่าเราพอจะมีฝีมือเนี่ยเราไปเรียนแข่งกับคนพวกคนเยอรมัน เราไม่รอด เราก็เริ่มพบว่าคนเหล่านี้เนี่ยพูดเฉพาะคอนเทนต์แต่พอเรียนหนังสือหรือวันธรรมดาเนี่ยเขาพูดเฉพาะเนื้อแล้วฟังแล้วอ่านแล้วก็เลยเริ่มเกิดการ compare ว่าเอ๊ะหรือเราอ่านน้อยไปวะ
ครับ
ก็เริ่ม develop นิสัยเนี้ยที่อเมริกา
อืม
ก็เริ่มเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าห้องสมุดจนถึงประมาณสักตีสี่แต่ว่าอีกวันหนึ่งปาร์ตี้อีกวันหนึ่งตีสี่แล้วก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มเริ่มเข้าใจมันแล้วว่าการอ่านเยอะเนี่ยมันทำให้เกิดการเชื่อมโยง dot จนกระทั่งมันมีไอ้ตัวสตีฟ
อืม
จ็อบส์ที่ไปพูด speech ที่คนแบบโอ้ชอบมากเรื่องการ connect dot
อ่า
แค่อันนั้นอ่ะมันสรุปอยู่ใน speech เดียว
ครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องรู้หลากหลายเพื่อเชื่อมกัน
อืมอืม อืม
งั้นเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรเกิดจากอะไรเราจะไม่มีวันรู้วันนี้ของเมืองไทยที่ทะเลาะกันหากเราไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก่อนอย่างนี้เป็นต้นเพียงแต่ว่าอะไรเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งนี้พี่มองว่ามันคือ
ครับ
foundation ที่คอยหยิบมาเป็นเหมือนห้องสมุดเพียงแต่ในการทำอะไรของเราหนึ่งอย่างเนี่ยเราโฟกัส
อืม
เพราะฉะนั้นเลยก็เลยต้องแยกสองเรื่องก็คือว่าการที่ต้องเรียนรู้หลากหลายไม่ใช่พยายามทำตัวให้เป็นเป็ดเพียงแต่เราต้องสามารถ connect dot ได้และ connect dot เนี่ยวันหนึ่งบางทีนะบางจุดพี่อ่านบางเรื่องเนี่ยสักเกือบยี่สิบปีก่อนยี่สิบปีต่อยี่สิบปีมาไม่ได้ใช้ประโยชน์มาเลย
ครับ
วันนี้ได้ได้ประโยชน์แล้ว คือของพี่เองเนี่ย จะหาสิ่งที่ตัวเองสนใจก่อนหนังสือเล่มหนาที่สุดที่อ่านจบเล่มแรกหนาสุดนะมันเป็นหนังสือหนังสือของอลันกรีนสแปน
ครับ ครับ
อดีตผู้ว่าเฟดธนาคารชาติอเมริกา ถ้าจำไม่ผิดหนังสือมันชื่อ Age of Turbulence
ครับ
เราอ่านสิ่งที่เราสนใจเพราะพอดีพี่อ่ะเกิดในยุคสองยุคยุคที่หนึ่งเนี่ยคือยุคต้มยำกุ้งยุคที่สองเนี่ยก็คือไอ้ bubble ที่ปีสองพันกว่าที่ที่อเมริกา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเกิด financial crisis สองสองรอบ
อืม
เพราะนั้นมันทำให้พี่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะในสองอันพี่ก็เอาหนังสือเล่มนี้ของ Greenspan มานั่งอ่านพอเราเห็นเราจะเริ่มเห็นเรื่องของเหตุและผล
ครับ
ว่าเศรษฐกิจมันล้มได้ยังไงตลาดทรัพย์พังเพราะอะไร รวมถึงย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เหตุการณ์ต้มยำกุ้งหรือเหตุการณ์ไอ้เรียกว่า credit default swap นะครับเป็น crisis ที่อเมริกานี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนี่หว่า
อืม
มันเกิดก่อนหน้านั้นแล้วมันเป็นต้นเหตุของสงครามสงครามโลกครั้งก่อน อย่างเงี้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนนู้นเลยอะฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็คือทุกคน speculate ตลาดหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นปุ๊บ collapse collapse ปุ๊บเศรษฐกิจพังพังปุ๊บเนี่ยก็การแล่นแคนไม่มีข้าวกินแล้วก็เกิดความ
อืม ครับ
conflict แล้วก็เกิดเกิดสงครามโลกขึ้นมาพอเราเห็นอย่างเงี้ยเราได้เรียนรู้หนึ่งเรื่องมนุษย์คือคนคนเดิม
อืม
โลภรักโลภโกรธหลงเหมือนเดิมเป๊ะเลยมันแปลว่าเรากำลังมองว่ามนุษย์เมื่อหลายร้อยปีก่อนเป็นคนอีกคนหนึ่งคำตอบคือมันไม่ใช่
มันคือเหมือนกันนี่แหละ
ทำให้เราย้อนกลับมาคือ foundation มนุษย์เหมือนกันมันจะเริ่ม predict ได้ว่าเมื่อเอา foundation ที่เหมือนกันของมนุษย์มากาง
อืม
มันจะเริ่มเห็นว่าอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นตัวอย่างเช่น
ครับ
พี่เองเนี่ยก็เคยคุยกับเพื่อนในกลุ่มมาตั้งแต่ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วว่าภายในสิบปีข้างหน้ามันจะเกิดโอกาสในการเกิดสงครามโลกสิบปีก่อนไม่มีคนไทยคนไหนพูดเรื่องประโยคแบบนี้นะครับแต่พูดก็มีมีมีบ้างนะแต่เราก็พูดกับเพื่อนๆกันเพราะอะไรสุดท้ายไซเคิลมันมาถึงเราเจริญ
อืม
คนลืมสงคราม
ครับ
มาสองเรื่องเจริญและลืมสงครามลืมว่าสงครามเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเลวร้ายยังไงแต่ปีนี้เราพูดถึงสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า สิบปีแล้วมันคือสองพันสิบกว่า
สองพันสิบ
คนลืมหมดแล้ว
อย่างยุคผมรุ่นผมเนี่ยเราไม่เข้าใจคำว่าสงครามพี่
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าสงครามมันน่ากลัวขนาดไหนเพราะเราไม่เคยสัมผัสมันเลยเคยเห็นแต่ในประวัติศาสตร์
เพราะจิตวิทยาเหมือนเดิมก็คือว่าคนลืมไปแล้วว่าความแย่ของมันคืออะไร
อืม
อย่างตอนที่เกิดการ assassinate เช่นซีซีเอลิซาเบธของออสเตรีย
ครับ
หรือการ assassinate prince ของที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม
นะครับ จริงๆเพราะตอนนั้นเนี่ยมันก็คือคนที่เห็นภาพว่าไม่เอาไม่เอาแบบนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะก่อให้เกิดอะไรได้ใหญ่ขนาดนี้
อืม ครับ
เขาคิดว่าการ assassinate คนเป็นแค่หนึ่งอีเวนต์เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนเดิมก็คือว่าเมื่อผ่านสงครามไปนานแล้วคนแบบเดิมณวันนั้นก็กลับมาสู่ในยุค สองพันยี่สิบ ใหม่
ก็คือเหมือนกับทุกวันนี้จริงๆความรู้มันไม่ใช่จำเป็นว่าต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมพี่มันทุกอย่างมันมันมันอำนวยความสะดวกเรา
ใช่
เรามากขึ้นแค่เราลองหามัน
ยกเว้นโซเชียลมีเดียพี่ไม่เสียเวลากับโซเชียลมีเดียตรงๆนะ
ครับ
คนจะเห็นพี่พี่โพสต์บ่อย แต่คนจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยตอบไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะจริงแล้วพี่กล่าวกับสิ่งที่คนเข้าใจพี่ใช้แค่โพสต์ออกหนึ่งพี่ฟังพอดแคสต์สองพี่อ่านหนังสือสามพี่จะหาเวลาในการคุยกับคนเก่งสองอาทิตย์พี่ต้องอ่านให้จบหนึ่งเล่มพอดแคสต์พี่จะเลือกเฉพาะคนที่เก่งจริงๆ
ครับ อืม
พี่ไม่ต้องการให้ใครสรุปเรื่องให้พี่ฟังเพราะพี่จะไม่เข้าใจเหตุของมันพี่จะไม่ไม่ซื้อหนังสืออะไรที่แบบสรุปมาละ
ครับ อืม
ของพี่เป็น research base ช้านิดนึงช่างมัน
อือฮึ
แต่อย่างน้อยเราจะต้องทำความเข้าใจเฮ้ยนี่แปลว่าอะไรวะผลอย่างนี้มันเพราะเหตุคืออย่างนี้คือพอรู้ foundation เราไม่ต้องจำ
อืม
เราจะเข้าใจตลอดชีวิตสิ่งหนึ่งที่ฝากไว้กับในข้อนี้ก็คือว่าประเทศที่เขาเจริญเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขามีถนนที่สวยกว่าเราแต่การจะมีถนนที่สวยกว่าเราได้ ประชาชนเขารักที่จะเรียนรู้ตัวเลขจะมาชัดเจนเลยว่าประเทศที่ใช้เวลาต่อวันบนโซเชียลมีเดียเช่นไทยดูเรื่องดารงดาราเยอะมากไม่มีประเทศที่เจริญเลยแม้แต่ประเทศเดียวคนคนหนึ่งที่จะต้องไปทำประเทศให้เจริญเช่นข้าราชการพี่ๆคนกวาดขยะหรือคนตามเขต
ครับ
เขาคือประชาชนถ้าประชาชนมีนิสัยไงเขาก็นิสัยแบบแบบนั้นประชาชนไม่อ่านเขาก็ไม่อ่านประชาชนชอบสนุกอยู่ในโซเชียลมีเดียถกเรื่องดาราทะเลาะกันจุดสุดท้ายอยู่แค่นั้นเขาไม่มีวันที่จะสามารถทำบ้านเมืองให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นในการที่จะพัฒนาสังคมหนึ่งเรื่องพี่ต้องถอยกลับมากับทุกๆคนก็คือว่า เรียนรู้ให้เยอะเรารู้สึกว่าเรียนแล้วแบบเออว่ะพอเก่งขึ้นมันช่วยสังคมได้เยอะ
อืม
เราก็มีความสุขเอง
อืม แคมรัฐถามเรื่องออกกำลังกายนิดนึงเพราะว่าพี่ออกกำลังกายค่อนข้างค่อนข้างเยอะออกกำลังกายแน่นอนแหละมันทำให้เราร่างกายแข็งแรงอยู่ละสุขภาพดีมันมี อะไรมากกว่านั้นไหมที่สำหรับการออกกำลังกายแล้วมันมันทำให้ ชีวิตมันดีขึ้นในมุมอื่นเนี่ย
สติ
กำลังกายช่วยสติยังไงพี่
สติแปะอะไรก็คือจริงๆโอเคด้วย session นี้มันไม่ใช่ session health นะไม่ต้องเพราะที่จะไปเรื่องของไอ้ฮอร์โมนไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าแค่จะบอกว่าผลของการออกกำลังกาย
ครับ ครับ อืม
โดยเฉพาะถ้าสังเกตดีๆคือพี่จะนัดเพื่อนวิ่งประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งที่เหลือพี่ขอวิ่งคนเดียวเพราะมันคือ
หรอ
mindfulness
อ่า
เราอยู่กับตัวเอง
ครับ
เราสังเกตต้นไม้ต้นนี้ เราไม่คิดถึงเมื่อกี้แล้วเราก็ไม่คิดถึงอีกสิบนาทีข้างหน้า จริงๆแล้วมันคือ mindfulness ถ้าเกิด คุยกับคนที่ออกกำลังกายแบบพี่ทุกคนจะตอบเหมือนกันเลยมันคือ mindfulness การทำ mindfulness แล้ววิ่งไปด้วยเชื่อไหมวิทยาศาสตร์คือมัน grow brain brain ด้านหน้าเราฟูตั้งถึงเป็นที่มาว่าทำไมพี่อ่านหนังสือเล่มเดียวกันกับเอาตรงๆกับเพื่อนรุ่นเดียวกันเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเพื่อนด่า พี่จบเร็วกว่าเขาเป็นเพราะสมองพี่เนี่ยกับตอนที่พี่ประมาณอายุยี่สิบ
เออ
สามสิบมันไม่ต่างกันพี่กล้าพูดเลยว่าวันนี้การรับรู้พี่เป็นคนกล้าพูดเลยว่าพี่ไม่รู้สึกเองว่ารับรู้ช้ากว่าตอนอายุยี่สิบ
ครับ ครับ
ไม่ แต่ point ก็คือ พี่ไปกินอะไรมาให้สมองโตแล้วคนไทยชอบคิดอย่างเงี้ยเฮ้ยกินอะไรดีวะ
เออบำรุงสมอง
พี่จะบอกใจเฮ้ยกินเหมือนพวกมึงนั่นแหละ
เออ
แต่ point ของพี่ก็คือด้วยหลักวิทยาศาสตร์ชัดมากก็คือการทำ mindfulness ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นนุ่งขาวห่มขาว
mindfulness เป็นภาษาไทยคือทำสมาธิอย่างเงี้ยเหรอการสงบอย่างเงี้ยเหรอพี่
พิจารณาสติป่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
เออประมาณนั้นนะโอเคครับ
มันอยู่กับตัวเองแล้วอย่างน้อยคือไม่คิดก่อนหน้านั้นและไม่คิดหลังจากนี้ใช่
อยู่กับปัจจุบันโอเค
ไม่ไป worry กับแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะกับเฮ้ยมันจะได้งานนี้เปล่าวะ
ครับ อืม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 
ช่างมันก่อนเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคือพี่มี advantage คือหนึ่งชั่วโมงกว่าๆอย่างน้อยอย่างน้อยด้วยนะครับทุกเช้าพี่จะเริ่มวันด้วยแบบนี้แล้วพอวิ่งไปด้วยเนี่ย อันนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์เลยนะทำ mindfulness ไปแล้วออกกำลังกายไปปุ๊บเนี่ย มันทำให้เลือดมันสูบฉีดดีแล้วมันทำให้ระบบฮอร์โมนเราอะไปช่วยพัฒนาให้สมองเรา grow ได้นี่คือพิสูจน์วิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าอะไรมันทำให้พี่เป็นคนที่พอทำอย่างนี้ทุกวันปุ๊บเนี่ย พอเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยไวเข้าใจง่าย
อืม
จนบางทีเนี่ยเอาพูดตรงไปตรงมานะประชุมชั่วโมงกว่าพี่สรุปสาระประชุมนี้ได้ตั้งแต่สิบห้านาทีแล้วพี่จะเชื่อมโยงเลยว่าอย่างเงี้ยลูกค้า behavior แบบไหน target กูคือแบบนี้ partner ต้องการอะไรเพราะฉะนั้นพี่ตีโจทย์ปุ๊บปุ๊บไวมากอ่านหนังสือ
ครับ
get ไวฟังพอดแคสต์ get ไว
อืม
ครับเพราะฉะนั้นโอเคกลับมาเรื่องของการออกกำลังกายก็คือว่าพี่ถึงแม้จะมี moment เสมอก็คือ สองอาทิตย์ชวนเพื่อนหนเดียว
ครับ
ที่เหลือขออยู่คนเดียวในการที่เราเดินไปเรื่อยๆอันนี้เฉพาะเดินก่อนนะยังไม่ยังไม่วิ่งเนาะ
ครับ
เดินไปเรื่อยปุ๊บเนี่ย heart rate เราจะเริ่ม drop
อืม
เดิน heart rate ต้องขึ้นดิ ปรากฏจริงๆไม่มันจะไม่ค่อยขึ้นหรือขึ้นก็ขึ้นช้ามากเลยขึ้นน้อยมาก
อืม ครับ
เป็นเพราะว่าในฝั่งของหัวใจเราไม่ตื่นเต้น
ครับ
จริงๆสุดท้ายเนี่ยเราไปกระตุ้นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากสังคมไทยทุกคนด้วยก็คือเขาเรียก parasympathetic รายการนี้ไม่ใช่เป็นรายการสุขภาพก็จริงแต่พี่จะบอกว่าฆ่ากันตายขับรถเดี๋ยวก่อนเอารถพุ่งชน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 กันนี่นะเหตุเพราะว่าสังคมเราเกิดการป่วยระบาดหนักมากก็คือเราเรียกว่า sympathetic nervous system มันพุ่ง
อืม
เราไถโซเชียลมีเดียหนักมาก
อืม
เราดู TikTok เราดูก็เรียก short clip
อืม ครับ
แล้วเราก็ไปชอบเสพรายการที่ทะเลาะคนทะเลาะกัน
อืม
sympathetic พุ่งปี๊ดเลย
อืม
แปลว่าเราพูดถึง sympathetic โดปามีนเราพูดถึงคอร์ติซอลทุกอย่างมัน shoot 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 หมด
ง่ายๆคือความเครียดนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคนก็จะเกิดอาการฉุนเฉียวไว แต่กลับกันก็คือนอกจากฉุนเฉียวไวแล้วคือเห็นปลายเหตุนะอายุสั้น เพราะมันมาพร้อมความดัง
ครับ
กระตุ้นเบาหวานกระตุ้นการนอนนอนไม่หลับทุกอย่าง inflammation หมดเลยแต่กลับกันก็คือสังคมที่เขาค่อนข้าง calm เช่นคนสิงคโปร์
อืม
เข้ามาอีกขาหนึ่งคือเรื่องคำว่า parasympathetic
ครับ
ทำไมคนถึงสิงคโปร์ถึงทำงานได้ดีกว่าคนไทย แต่สุขภาพดีกว่าและอายุเฉลี่ยยืนกว่าคนไทยเห็นไหม
อืม อืม
คนก็ชอบบอกว่าเอ้ยทำงานหนักแม่งตายเร็วสิงคโปร์ไม่เครียดด้วยงานหนักด้วยอายุเฉลี่ยดันยืนกว่าเราอีกเพราะนี่คือ parasympathetic สังเกตดีคือคนสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นคนค่อนข้าง calm เวลาพูดดูนายกเขาดิ
อืม
ทุกคน calm หมด
อืม
นิ่งและพูดและยิ้ม
ครับ
มี sequence หนึ่งสองสามสี่ parasympathetic อันนี้อยากจะช่วยกันโปรโมทว่าการทำ mindfulness หรือการลดการไถมือถือบน short clip สำคัญมาก พี่โดนคนโกงเงินไปอันนี้เล่าในรายการได้เมื่อหลายปีไม่กี่ปีที่แล้ว
ครับ
สามสี่ ปีก่อน ยี่สิบสอง ล้าน
โกงไปยี่สิบสองล้าน
พี่ใช้เวลาหนึ่งคืนในการพิจารณาว่าเอาเรื่องเขาได้อะไรไหม
อืม
ทะเลาะได้อะไรไหมเราจะเสียสติเสียความเครียดจากมันเลยในวันถัดมาให้อภัยแล้วจบ
จบได้เหรอพี่
ยี่สิบสองล้าน
เป็นผมมันแค้นทุกวันนี้นะพี่
ถูกต้องถูกต้องบางคนบางคนเนี้ย
ไม่ใช่บางคนนะพี่ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็แค่
บางคนแสนหนึ่งแม่งยิงแล้วไง
เออ
แต่พี่มานั่งคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำตัวเองให้มันดีกว่าเดิม
อืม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 
เรากำลังพูดกันว่าเราโดนยี่สิบสองล้านทำไมเราไม่พูดถึงว่าเราทำเงินใหม่สักร้อยหนึ่งอะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราเอาเวลาที่แทนที่จะไปทะเลาะกัน
พลิกไปแบบดีกว่า
มีเรื่องการ ฟ้องศาล
ครับ
ทำตัวเองให้เก่งแล้ว make another ร้อยล้าน
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้มันทำให้ที่พี่บอกก็คือว่าพอสติมันมาสมองมันโกร
ครับ
เราจะเริ่มหาทางออกอะไรได้ไวขึ้นไม่ใช่แบบโมโหโมโหโมโหแล้ว
อืมอืม
ไม่มีประโยชน์
ในมุมของนักบริหาร คิดว่าสำหรับคนทำงานในการสร้างสมดุลของชีวิตหรือที่คำว่า work life balance เนี่ยมันมันมันจริงขนาดไหน
ครับ
เพราะว่ามันก็จะมีคนบอกว่ามันจริง บางคนก็บอกว่า work life balance ไม่มีอยู่จริง ในมุมของพี่ พี่รู้สึกว่า work life balance มัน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 จริงขนาดไหน แล้วภาวะคนที่หมดไฟเพราะไม่มี work life balance เนี่ยมันส่งผลจริงขนาดไหน
Balance คนหนึ่งมันไม่ balance อีกคนหนึ่ง อันนี้สิ่งที่น่ากลัวก่อนนะ
เออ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 ครับ
แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าคำว่า work life balance ในการที่จะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยพูดมาสองสามทีแล้วงานไม่หนักไม่ท้าทายไม่พลาด ไม่โดนคู่แข่งแกล้งชีวิตไม่สนุกแต่คนอีกคนหนึ่งอาจจะบอกว่าเจอสี่อย่างแรกเนี่ยทำให้เครียดพี่เอาข้อมูลมามาเรียงให้ดู
ครับ
คนที่ไม่มีความเครียดสบายตื่นสายทำงานน้อยอายุยืนจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่จริงดูแน่ๆก่อนพี่ดูพี่ดูผลกัน
เหรอจริงป่ะ เออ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 
คนอายุยืนในโลกใบนี้เนี่ยมีภาระเครียดต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
ตลอดเวลา
ครับ
เหตุเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมี drive และมีสิ่งที่เรียกว่า drive drive เนี่ยมันต้อง do something แล้ว do something ทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นโลกสวยเช่นตื่นขึ้นมาปลูกดอกไม้ไม่ใช่
อืม
ตื่นขึ้นมาอยู่ต้องจัดการกับศัตรูพืชที่ทำลายดอกไม้อยู่พังหมดคนที่มาปลูกดอกไม้เฉยๆกับคนที่ต้องแบบเฮ้ยชิบแปลงแล้วเว้ยต้องไปรบกับ ไอ้แมลงที่มันมันล่อฉันทั้งไร่ไอ้คนแบบที่สองอายุยืนกว่าเช่นคนบางคนนี้เนี่ยมีความสุขมากเลยทำงานจนอายุเก้าสิบห้าถามว่าลุงทำอะไรอ๋อแบกอาหารสัตว์ทำไมอ่ะอ๋อชอบไม่งั้นตื่นมาไม่รู้ทำอะไร
พวกศัตรูพืชต่างๆเออ อืม
พวกนี้เก้าสิบห้านะตื่นสายๆชิลๆมีความสุขเบาๆหลังสวนตายแต่เจ็ดสิบแล้วป่วยด้วย
อืม
โอเคความเชื่อ work life balance แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่พี่เชื่อในแบบของพี่เพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคนที่บอกทุกคนตลอดเวลาเลยว่าพี่นอนสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มก็จริงแต่พี่ไม่ใช่เป็นคนนอนยาวนะอีเตอร์พี่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อออกกำลังกายเพื่อทำตัวเองให้ดีเสมอพี่ก็จะเป็นคนที่ตื่นตีสามครึ่งมาทำงานตอนงานหนักพี่บอกเฮ้ยช่างหัวมันขอนอนก่อนพี่เป็นคนนอนสองนาทีพี่หลับเลย ตั้งนาฬิกาปลุกตีสามครึ่งพี่ตื่นตื่นมานั่งทำ research ต้องทำ research ต้องทำ presentation ให้ดี business model ต้องดีและต้องชนะผู้คู่แข่งให้ได้
เหมือนมีความเครียดที่ drive อยู่เยอะมากๆครับ
เดินไปข้างหน้า และพี่ต้อง present อันนี้ให้ดีและพี่ต้อง จับมือ partner นี้โดยประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
สังเกตไหมเพราะฉะนั้นแปลว่า Balance ของพี่คือวิ่งพี่ก็จะเอา ศึกษาคู่แข่งก็จะเอาไอ้ที่เราที่เล่ากันเมื่อกี้คือนั่งอ่านหนังสือพี่ก็จะเอา
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันทำธุรกิจพี่ก็ต้อง fight อยู่กับมันยอดขายสู้คู่แข่งไม่ได้ว่ะ
อืม
ก็อย่าเครียดคิดใหม่จะชนะเขากลับมาอย่างไงแปลว่าในคำว่า work life balance ของพี่เนี่ยพี่กลับรู้สึกว่ามันกลายเป็นคำว่า work life quality มากกว่า
ครับ
มันหมายถึงว่าหนึ่งสิ่งที่พี่จะทำไม่เหมือนคนหลายๆคนก็คือพี่ไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ
อืม อืม อืม
ดาราเลิกกันรัฐมนตรีทะเลาะกันในสภาใช่ไหมพี่ไม่เคยเปิดดูเลย
ครับ
ไม่เคยเต็มที่พี่อาจจะเห็นข่าวข่าวหนึ่งแล้วจบละพี่นั่งอ่านเออเพราะอะไรวะพี่กลับรู้สึกว่าคำว่า work life balance หรือ work life quality เนี่ยใครจะตีความไงแล้วแต่พี่จะแนะนำหนึ่งเรื่องก็คืออย่าเสียเวลาชีวิตชีวิตเราสั้นมากแต่ work life balance เนี่ยเราจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว
ครับ
พี่ดูแลพ่อแม่เต็มที่ญาติทุกคนบอกเลยว่าเออนี่คือคือเกิดมาคุมชีวิตละสองพี่ดูแลสุขภาพทุกคนรู้กัน
อืม
อย่างปัจจุบันนี้พี่ก็อย่างที่บอก วี โอ ทู Max คือแบบพี่เกินเกณฑ์ไปแบบมหาศาลพี่ป่วยประมาณสองปีครั้งหนึ่ง antibiotic สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาพี่เพิ่งกินไปสองครั้ง
อืม
ยาปฏิชีวนะนอกนั้นพี่เป็นคนไม่กินยาเลย
ครับ อืม
แต่สามก็คือพูดแบบตรงไปตรงมาก็คือปัจจุบันเนี่ยเอาแค่ปีนี้อย่างเดียว growth บริษัทพี่แม่งโตแบบเนี้ยการทำงานเวลาพี่นั่งทำงานพี่ไม่คุยกับใครพี่ไม่เปิดโทรศัพท์มือถือถ้าดูดีคือ work life balance ของพี่เนี่ยมันหมายถึงว่าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและมีความสุขอยู่กับมันความสุขไม่ได้แปลว่าทำงานในสิ่งที่มีมีความโลกสวย
อืม อืม
ความสุขก็คือต้องเสร็จ
อืม
จะไฟยังไงต้องมีความเครียดบ้างแต่ความสุขก็คืออยากทำอะไรบางอย่างที่ตรงนั้นคือสุข
ครับ อืม
ระหว่างทางอาจจะบาดเจ็บสาหัสช่างหัวมันนั่นคือชีวิต
ครับ
สมัยก่อนเราเป็นโฮโมเซเปียนเราก็ต้องไปล่าสัตว์
อืม
เจอต้นไม้เกี่ยวเจอสัตว์กัดบาดเจ็บตรงระหว่างทางอยู่ดีเพราะฉะนั้นแปลว่าคำว่า
ครับ อืม
work life balance ของพี่ก็คือเป็นคำว่า work life quality
ครับ
เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันทำทุกอย่างให้มี quality ที่ดีพี่ว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญกว่า
อืม จริงๆคำว่า work life balance เนี่ยมันมันไม่ตายตัวนะผมว่า
ไม่แต่ตัว
มันแล้วแต่แต่ละคนว่าคุณแบบ work life balance ของคุณเป็นแบบไหน
ใช่
แต่สิ่งสำคัญและน่ากลัวที่สุดเลยก็คือ อย่าเอาความขี้เกียจมาเป็นตัวกำหนด work life balance บางคนรู้สึกว่า
ใช่
work life balance คือแบบเนี้ยลองสังเกตดูดีว่าสิ่งที่เราคิดว่า work life balance เนี่ยมันเพราะขี้เกียจหรือเปล่า
ต้อง
ถ้าเกิดขี้เกียจอะแสดงว่า work life balance คุณผิดละ เพราะฉะนั้น work life balance เนี่ยมีจริงแต่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ขอเสริมอันนี้นิดหนึ่งซึ่งจะบอกเลยว่าขอบคุณกับประโยคนี้มากสิ่งที่พี่สังเกตคนจำนวนมากก็คือเอาคำว่าขี้เกียจมาปนกับคำว่า work life balance
อืม
ลองดูคนสมัยก่อนที่เขาทำงานประสบความสำเร็จในชีวิตนอน สามถึงสี่ ชั่วโมง
อืมอืม
แต่ชีวิตมีความสุข
ครับ
อายุยืนถึงแปดเก้าสิบทำธุรกิจให้มันสำเร็จ
ครับ อืม
แต่ก็มีเวลาพอในการที่จะแบ่งไปเดินไปออกกำลังกายบ้างคำถามก็คืออ้าวเขาไม่เครียดตายฆ่าตัวตายตั้งแต่อายุสามสิบห้า สี่สิบวะใช่ไหม
อืม ครับ
แต่กลับกันก็คือสิ่งที่พี่เจอเด็กรุ่นใหม่เยอะซึ่งต้องฝากก็คือว่าหนึ่งมาทำงานสายสองออกงานเร็วแต่พอออกงานเร็วปุ๊บเนี่ยบางจุดงานไม่เสร็จก็ต้องเกิดการตามตามงานจริงๆครับเราก็จะแบบทำไมต้องตามงานหลังเลิกงานเอาก็งานมันไม่เสร็จ
<laughs> เออ
อยู่มาสายอยู่ออกเร็วที่ทำงานก็ต้องตามงานคุณ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน Facebook เขียนว่า burn out เพราะในสิ่งนี้ก็คือต้องบอกว่าแค่ฝากพี่ว่าเราหน้าที่เราคือฝากก็ได้ก็คือ
ครับ
อย่าเอาความรักสบายหรือความขี้เกียจมาปนกับคำว่า work life balance
ครับ
ฟังและเข้าใจตัวเองให้ได้แล้วโกยสิ่งนี้ออกไปก่อน เพราะสุดท้ายชีวิตมันไม่ได้ง่าย
อืม
ทุกคนต้องมีความพยายามในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่และต้องทำให้ดีที่สุด
ครับ
เวลาพี่พูดคำว่าทุนมนุษย์เรามีปัญหาหนักมาก
ครับ
พี่จะไม่พูดว่าเขาคือคนที่ผิด
อืม
แต่เขาคือผลของระบบการศึกษาที่ล้มเหลว
ครับ
และค่านิยมสังคมที่อ่อนแอปวกเปียก